คาถาหัวใจขุนแผนใจอ่อน ใช้ท่องก่อนที่จะพบเจรจากับคนที่เป็นเจ้าหนี้หรือใครก็ตาม จะทำให้ได้รับการผ่อนปลนใจอ่อนได้ทุกทีตามที่คุณเรียกร้อง วิธีใช้บริกรรมคาถา ต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ พยายามไม่คิดเรื่องอื่น ทำให้จิตใจมีสมาธิ พร้อมแล้วเริ่มบริกรรมคาถาดังต่อไปนี้ ปัจจมังศิระสังชาตัง นะอะตะใจ นะกาโรโหติ สัมภโวตรีนิกัตตวานะ นะการัง ปัจจสัมภวัง ท่องคาถานี้เสร็จ แล้วให้นึกถึงคนที่คุณจะไปเจรจา บอกว่าให้เขาเชื่อคุณตามที่คุณขอร้อง แค่นี้ทุกอย่างก็จะจากหนักก็จะเป็นเบาได้ ที่สำคัญเวลาใช้คาถานี้ต้องทำจิตใจให้นิ่ง เพ่งให้ถูกต้องตามที่เราต้องการ หากทำไม่นิ่งจิตใจไม่สงบพอ ก็จะไม่ได้ผลตามนี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ